รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมนะครับลงพื้นที่มาอยู่ที่ตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับมาดูเกษตรต้นแบบนะเกษตรกรต้นแบบด้านการเกษตรผสมผสานนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับพี่ออนนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่บ้านคลองปอบนะครับตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับสวัสดีครับพี่ออนครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพี่แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
อ่าพี่ออนกัญญาพักนวลศิลป์นะคะ
ครับเป็นเกษตรกรต้นแบบด้าน
ค่ะ ต้นแบบเกษตรผสมผสานค่ะ
เกษตรผสมผสาน
ค่ะค่ะ
เนื้อที่ที่นี่ครับเป็นมีเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ได้ครับ
สามไร่ค่ะก็จะปลูกผสมผสานแล้วก็ในในด้านพืชตอนนี้ก็จะเน้นในในเรื่องของผักยกแคร่เพราะว่าด้วยพื้นที่ก็คือจะน้ำท่วมขังเวลาหน้าฝน
ครับ อืม ครับ
ก็ก็ปรับปรับบริบทให้เป็นผักยกแคร่
ตรงนี้เป็นผักยกแคร่หมดเลยนะครับ
ใช่แล้วก็จะมีแซมอยู่ในส่วนของไม้ผลก็คือมังคุดทุเรียนลองกองแล้วก็เป็นพวกพริกมะเขือผักสวนครัวก็มีมีพืชทั้งหมดเกินเกินยี่สิบชนิดค่ะ
ครับ อืม ยี่สิบกว่าชนิดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อย่างผักผักยกแคร่เองที่เรามีครับตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
เอ่อก็จะเป็นหอมแบ่งผักชีขึ้นช่ายแล้วก็ตระกูลสลัดก็เป็น green cos red cos แล้วก็มีคะน้าเห็ดหอมกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็ผักกาดขาว
โอ้ ครับผมอันนี้เป็นรายได้รายวันเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นรายได้รายวันค่ะ
โอ้วันหนึ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้
อ่า อ่าวันหนึ่งตอนนี้ก็ออกสู่ตลาดตามหน่วยงานราชการแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Green Market โรงพยาบาลโคกโพนะคะก็ก็อยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพันบาทค่ะ
อืม
ในปีแรกๆที่ทำอ่ะมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่เมื่อก่อนอ่ะรายได้ของเราอ่ะก็จะเป็นแบบอยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวันโดยการปลูกผักแต่พอมาทำเกษตรผสมผสานแล้วก็มีเรื่องความรู้เรื่องหน่วยงานเข้ามาเชื่อมโยงกันอยู่เนี่ยรายได้ตอนนี้เราก็จะแตะหลักก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทต่อวันนั่นหมายความว่าเราสามารถจ้างงานคนในชุมชนได้ค่ะ
แปลงเกษตรผสมผสานที่มีทั้งพืช ปศุสัตว์และประมง ในพื้นที่ทั้งหมดกว่า สาม ไร่ บ้านคลองปอม ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ของพี่ออน หรือกัญญาพักนวลศิลป์ เกษตรกรต้นแบบที่ผันตัวเองจากการทำงานประจำ มาเป็นเกษตรกรเต็มตัว ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลชนะเลิศเกษตรกรต้นแบบ เกษตรผสมผสานดีเด่นระดับจังหวัด และระดับภาคใต้ ได้รับการสนับสนุนจากโครงการมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของสอบต.
บูรณาการร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร ดูแลโดยเกษตรจังหวัดปัตตานีและเกษตรอำเภอโคกโพ เสริมองค์ความรู้ต่อยอดพัฒนาจากอาชีพเสริมสู่อาชีพหลัก
จากเดิมนะครับก็เน้นไปเรื่องของเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวนะครับเพื่อง่ายต่อการจัดการ แต่จากสภาวะนะครับราคาที่ไม่นิ่งนะครับของตลาดทำให้เกษตรกรนี่ก็ได้รับผลกระทบนะครับได้รับผลกระทบในการส่งเสริมแบบเกษตรผสมผสานนี่ก็เป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องเศรษฐกิจตรงนั้น ที่สำคัญก็จะได้มีอาหารบริโภคในครัวเรือน เหลือก็ได้แบ่งปันได้ให้มีความมั่นคงขึ้น ในการสนับสนุนก็ในเรื่องของความรู้ก็ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีต่างๆ ตลอดจนสนับสนุนปัจจัยการผลิตในการที่มาประกอบอาชีพ และก็สามารถขยายผลต่อเกษตรกรข้างเคียงในชุมชน
สำหรับที่นี่มีกิจกรรมการเกษตรที่หลากหลาย อาทิ การปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก การขยายพันธุ์พืช การเลี้ยงสัตว์ และการผลิตปุ๋ยหมักใช้เอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ลดต้นทุน ต่อยอดสู่การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้คนในชุมชน ที่สำคัญปลอดภัยจากสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากความสำเร็จตรงนี้ พี่ออนยังมุ่งมั่นเดินหน้าจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักยกแคร่ ไม่จำกัดแค่คนในชุมชนที่จะมาเป็นสมาชิก แต่เปิดกว้างให้กับผู้ที่สนใจในงานเกษตรอีกด้วย
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เป็นบุคคลต้นแบบแปลงเกษตรผสมผสานนะคะในการพัฒนากิจกรรมทั้งสามด้านด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์แล้วก็มีการต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะทุกกิจกรรมนับว่าเป็นต้นแบบของอำเภอนะคะแล้วก็การขยายเครือข่ายของพี่ออนเนี่ยทั้งตลอดห่วงโซ่อุปทานก็คือทั้งในด้านของการผลิตการลดต้นทุนการผลิตการแปรรูปการจำหน่ายนะคะพี่ออนได้มีการพัฒนาต่อเนื่องถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคคลที่เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ
พืชที่เราปลูกอ่ะเราสามารถไปทำเป็นปุ๋ย เป็นอาหารปลา เป็นอาหารไก่ได้ ผักที่เราทำเราไปทำเป็นขยะเปียก มันก็ช่วยในเรื่องของการลดโลกร้อนได้ เอาไปทำเป็นขยะเปียก เอาไปทำเป็นน้ำหมักปลา ซึ่งใส่พวกเศษผักผลไม้ไปก็จะเกิดเป็นตัวหนอนแมลงวันลาย ซึ่งตัวหนอนแมลงวันลายเนี่ยก็จะไปช่วยในเรื่องของอาหารปลาด้วย ก็คือลดต้นทุนในส่วนของอาหารปลาอาหารไก่ อีกส่วนหนึ่งตัวแมลงวันลายก็จะมีในส่วนของฟีโรโมน ซึ่งสามารถไล่แมลงวันบ้านแล้วก็แมลงวันทองได้ ช่วยในเรื่องระบบนิเวศ ส่วนงานของเกษตรผสมผสานในแปลงพี่ก็ได้มีการเชื่อมโยงกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน แล้วก็ศูนย์ดินปุ๋ยชุมชน ซึ่งครบวงจร ตรงนี้เราสามารถนำความรู้และก็ศาสตร์ต่างๆ มาใช้ในแปลงพัฒนาตัวเองได้ การทำเกษตรของพี่ก็ยังยึดหลักภายใต้ปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การให้การแบ่งปันทั้งในเรื่องของความรู้ ต้นกล้าผักที่แปลงก็จะมีแจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหรือชาวบ้านทั่วไปจากโครงการมมยนะคะ ก็ทำให้ ที่มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็จะขยายผลในวิสาหกิจชุมชนผักปลอดภัยของตำบลโคกโพก็ขยายผลไปในส่วนของการแปรรูป ซึ่งจะสร้างรายได้ให้สมาชิก แล้วก็ทำให้ชุมชนนี้ยั่งยืนได้ค่ะ
เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเขามีความที่คนขยันเขาจะลงมือทำก่อนตรงนี้นะครับในส่วนที่ว่าแล้วก็ทำได้ผลนะครับในขณะที่ผักท้องตลาดเนี่ยราคาต่ำกว่าของพี่ออนแต่พี่ออนยังขายได้แถมยังไม่พอนะครับถามว่าทำไมผักถึงแพง พี่ออนตอบว่าไงรู้ไหมครับตอบว่า ขายความปลอดภัยตรงนี้ครับลูกค้าพึงพอใจมากตรงนี้ครับสำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะครับคืออยากให้เริ่มจากน้อยๆต้องมาจากใจจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ารับบริจาคหรือว่ารับการช่วยเหลือรับการช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับเราต้องเริ่มมาจากใจเราก่อนนะครับแล้วก็สิ่งสิ่งที่ว่าเราต้องการมันจะตามมาทีหลังครับ
ตรงนี้นะครับผมถือว่าของคุณกัญญาพักนะครับซึ่งเป็น เกษตรกรต้นแบบนะฮะที่นำหลักทฤษฎีใหม่และก็เกษตรผสมผสานมาใช้ ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการของอำเภอ โดยเฉพาะคนโคกโพบายใจนี้นะโดยเฉพาะในเรื่องกิจกรรมที่สองกันคือการสร้างการรับรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะได้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาศึกษาและก็ นำหลักการเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับครัวเรือนของตนเองต่อไปครับ ถือเป็นโอกาสดีนะครับของพี่น้องอำเภอโคกโพที่มีที่มีเกษตรกรต้นแบบเหมือนคุณกัญญาพักเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกษตรกร ซึ่งเราก็มี เกษตรต้น เกษตรกรต้นแบบในในทุกพื้นที่ตำบลนะครับ และก็ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาศึกษา ไม่เฉพาะในส่วนของพี่น้องอำเภอโคกโพครับพี่น้องอำเภอจากข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดปัตตานีเอง หรือว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยก็เข้ามาศึกษาดูงาน และก็นำหลักการตรงนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ ในพื้นที่ของตนเองต่อไปครับ
แปลงพี่ออนเนี่ยเป็นแปลงที่คน ข้ามจังหวัดด้วยก็คืออำเภอสะบ้ายอเนี่ยได้มาเรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปทำต่ออย่างตัวอย่างเช่นเรื่องของการทำแคร่พี่ออนเองเนี่ยเรื่องของแคร่ปลูกผักนี่พี่ออนทำด้วยงบประมาณของตัวเองเป็นการขยายต่อในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเรานำองค์ความรู้ให้เกษตรกรไปทำต่อแต่พี่ออนก็ทำจริงๆลงมือทำแล้วก็เห็นจากที่มีหนึ่งแคร่ขยายเป็นยี่สิบกว่าแคร่แล้วนะคะและทีนี้ในอนาคตพี่ออนมีความคาดหวังว่าอยากจะช่วยเหลือคนในชุมชนโดยการที่จะรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนต่อไปเพื่อ เพื่อที่จะสร้างเรื่องของผักปลอดภัยให้คนในชุมชน แล้วก็บริบทพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีได้มาเรียนรู้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์โครงการนี้นะคะ รวมถึงจะประชาสัมพันธ์ตัวเกษตรกรต้นแบบของที่นี่ด้วยว่าท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของการปลูกผักเรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน เพื่อสร้างความมั่นคงใน ทางด้านอาหารให้กับครอบครัวตัวเองเนี่ยสามารถมาเรียนรู้ได้เพราะพี่ออนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตสาธารณะ แค่เราชวนเขาเขาก็สามารถที่จะไปช่วยเราได้ในพื้นที่ มีหลายหลายคนที่ ชื่นชมพี่ออนว่าพี่ออนมีจิตสาธารณะอย่างอย่างอย่างยิ่งละค่ะก็คือขอชื่นชมพี่ออนด้วยก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ
ครับผมที่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นพืชผักผลไม้ปลอดภัยปลอดสารพิษเลยทีเดียวเป็นเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะ ใช่ค่ะอ่า
อันนี้พี่ออนจะใช้อะไรครับในการทำเป็นปุ๋ยอย่างนี้ฮะ
อ่า ก็จะใช้ในส่วนของเศษวัสดุที่เหลือในแปลงก็เป็นพวกผักผลไม้
ครับ
แล้วก็หมักรวมกับน้ำหมักปลา ค่ะ
อืม
แล้วก็ไอ
อืมตรงนี้ก็เป็นน้ำหมักใช่ไหมฮะ
ใช่เศษผักเศษผลไม้ก็สามารถนำไปเป็นอาหารไก่อาหารปลาได้ค่ะ
โอ
อ่า แล้วก็จะมีการทำน้ำหมัก
้ ครับ
น้ำหมัก
นี่เป็นน้ำหมักนะครับ
ปลาซึ่งใช่ค่ะ
โอ้เยอะ
อ่า ก็
หลายถังเลยทีเดียว
ใช่ใช้ในแปลงแล้วก็มีจำหน่าย
โอ้มีจำหน่ายด้วยอ๋อครับผมจากจุดเริ่มต้นเลยที่เราทำก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราปกติเราก็ใช้แกะเอ่อปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีสารเคม
เพราะ สารเคีมีล้วนๆเลยนะฮะพอพูดถึงเรื่องของสุขภาพก็สำคัญนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยกลับมาใช้ในเรื่องของอินทรีย์
อ่าใช่ เพราะว่าตอนนี้ตัวแปลงก็คือได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ก็คือผักปลอดภัยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
พืชผักผลไม้ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ครับผมเออมีอะไรอีกไหมครับพี่
ก็ในส่วนของแปลงแล้วก็ยังขยายผลไปในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักยกแคร่ของออนบ้านสวนนะคะก็
ครับ อืม นี่ คุณผู้ชมครับนี่
อันนี้ก็จะจะเอาพื้นที่ซึ่งเก่าก็คือจะเป็น
ครับ
สวนยาง แล้วก็มี
อ๋อจากตรงนี้ก็จะเป็นสวนยางใช่ไหมแต่ก่อน
ค่ะ สวนยางแซมด้วยสละอินโดอ่า
ครับ
อายุ แปด ปีก็ตัดสินใจว่า
อืม
อ่า ปรับพื้นที่
ครับ
มาเป็น เกษตรผสมผสาน เพราะว่าเรามองแล้วว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้ดีกว่าพืชเชิงเดี่ยว
อืม ครับผมว้าวนี่
ค่ะ อ่า ก็นี้จะ จะใช้แมคโครยกขึ้นมา เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้ำท่วมขังก็เลย
ครับ
อ่า ยกเป็นแปลงขึ้นมาแบบนี้ให้เสมอคันนาเดิม
อา
เพื่อลดปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังในหน้าฝนค่ะ
ครับผมลงทุนโค่นต้นยางทิ้งเลยนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> นี่แล้วตรงนี้เองก็จะเป็นผักยกแคร่นี่เป็นผักอะไรนะครับกรีน
ผัก อ่า อันนี้เป็นกรีนคอสค่ะ
กรีนคลอสนะฮะกรีนคลอส
อ่า อันนี้จะปลูก ปลูกหลายอย่าง เพราะว่า
อืม
ด้วยต้นพันธุ์เพาะเองแปลงนี้ก็
อา หลากหลายเลยทีเดียว
อ่า ก็ก็ก็เพราะว่าการเก็บครั้งหนึ่งถ้าเรามีผักหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ
เลือกได้อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ครับเอ่อลูกค้าเองเดอะลูกค้าเองมีมีความสนใจยังไงบ้างครับในเรื่องของผักปลอดสารพิษของเรา
อ่า ผักปลอดสารพิษนะในกลุ่มลูกค้าคือ เน้นความปลอดภัย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ด้วยโรคมะเร็งอะไรก็ก็เยอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้พอรู้ว่าเป็นผักปลอดภัยออกจากออนบ้านสวนเนี่ย
อืม อืม
ก็คือจะเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะถ้าเทียบกับผักที่ว่ามามาจากที่อื่นน่ะตรงตรงนี้จะการันตีความปลอดภัยได้ด้วยมาตรฐาน
ครับ
จี เอ พีค่ะ
อ่าครับผมอย่างต้นไหนบ้างครับที่สามารถที่จะเก็บได้แล้วบ้างครับตอนนี้ครับ
ค่ะ อ่าอันนี้อันนี้จริงๆอ่ะยังไม่ถึงระยะ
อ๋อยังไม่ถึงระยะ
อ่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ด้วยว่าฝนมันตกบ้านเรานะ
โอ้ ครับ
อ่าฝนมาแดดมาก็เลยเกิดเชื้อราใบจุดตากบ
อื ม
ก็ก็พรุ่งนี้ก็จะจะจะเก็บแล้วค่ะค่ะ
จะเก็บแล้วอ๋อมีเชื้อราครับผม
ใช่เพราะว่ามีอีกหลายแปลงก็คือกวางตุ้งฮ่องเต้คะน้าซึ่งจะออกตลาดพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ อืมครับผม
อ่ามะเขือพริกค่ะ
ครับ
ในส่วนนี้ก็วันหนึ่งก็อยู่ตกในช่วงเจ็ดสิบ
แสดงว่า ครับ
เจ็ดสิบถุงถึงถึงถึงร้อยถุงค่ะ
ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
โอ้แสดงว่าเราเองก็ได้มีการวางแผนปลูกอยู่แล้วว่า
ใช่ต้องมีวางแผนการผลิตค่ะอ่าผัก
ครับ มีรายวันรายสัปดาห์รายเดือน
อ่า ใช่ เพราะว่าเพราะว่าผักเนี่ยอายุของมันสี่สิบห้าวันต้องมีวางแผนในการเพาะกล้าย้ายเอ่อแล้วก็การลงแปลงผักไหนเป็นที่ต้องการของตลาดก็คือเราเราเราก็ต้องมีความรู้ด้วย
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ผักไหนปลูกแล้วได้น้ำหนักดีต่อแคร่เนี่ยต่อแคร่ถ้าปลูกถ้าปลูกเอ่อผักสลัด
อืม ครับ
สมมุติว่าได้สิบกิโลแต่ถ้าปลูกคะน้าจะได้สิบห้าโล
อืม โอ
อ่าเราเราเราก็ต้องศึกษาแล้วก็มีความรู้ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
้ ครับ อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของต้นกล้า
ครับ
คือต้นกล้าเป็นต้นกล้าที่ว่าปลูกเองเอ่อใช้ปลูกเองแล้วก็จำหน่ายด้วย
อ๋อนี่จำหน่ายด้วย
อ่าเป็นใช่ค่ะ
ครับ
ก็เป็นถาดถ้าสลัดก็จะถาดละสองร้อยถ้าเป็นมะเขือพริกก็ถาดละร้อยห้าสิบ
อืม ก็คือพร้อมปลูก
ใช่ใช่พร้อมปลูกอ่าในส่วนของต้นกล้ามะเขือก็ก็จะมีเขาเรียกว่าแบ่งปันคืนสู่ชุมชน
อืม
อ่าในหน่วยงานที่ต้องการเอาไปปลูกเพื่อเป็นกลุ่มเป็นส่วนรวมอ่าก็ก็ก็จะ
ครับ สามารถมาขอได้
ใช่ก็จะมอบต้นพันธุ์ไปให้ด้วยเพราะว่า
อ่าครับผม
เราไว้เมล็ดเองเราขยายพันธุ์เอง
ครับนี่มะเขือต้นที่ปลูกแล้วมีลูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ อ่า อัน <laughs> มีค่ะก็ก็จะแทรกพื้นที่หมดเลยจริงๆที่บ้านน่ะก็คือจะมีต้นไม้ผลเดิมอยู่แล้ว
อ่านี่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 มีลูก อ๋อ
ก็ก็จะใช้วิธีจัดสรรพื้นที่ตรงไหนพอมีแดดที่พืชที่ว่าต้องการแดดก็จะแทรกพืชตัวนั้นลงไปค่ะ
ครับผมอืม
อ่าอันนี้ก็เป็นผักเหลียงซึ่งต้องการที่ร่ม
อ๋อผักเหลียงอยู่ที่เริ่ม
ก็สามารถปลูก แซมต้นไม้อื่นได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ระบบน้ำในแปลงนี้ก็จะใช้ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์
สปริงเกอร์อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วยลดในเรื่องของเวลาในการบริหารจัดการด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
กว่าพืชผักของเราแบบมีกี่ชนิดครับผมในพื้นที่ของสามไร่ของเราเนี่ย
<laughs> เยอะมาก
นับนับได้ไหมฮะ
มีทั้ง ผักผลไม้เอ่อไอ มังคุดลองกองทุเรียนมะนาว
ไม้ดอกไม้ประดับมีหมด
มีครบค่ะเพราะว่าเราใช้วิธีจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานด้วยก็คือ
<chuckles> ครับผม อ๋อ
อ่าเหมือนพืชพวกใบกะเพราใบแมงลักอะไรพวกนี้ดาวเรืองมันก็จะช่วยไล่แมลงได้ด้วยแล้วก็
ครับ
ก็ใช้วิธีนั้นใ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 นการจัดการศัตรูพืชด้วยค่ะ
ครับผมอย่างนี้จะสละก็มีนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ
อืม มะนงมะนาวมีหมด
อ่ามะนาวนี่ใช้ทั้งขายผลแล้วก็อ่าด้วยที่แปลงเนี่ยจะจะทำเป็นแปรรูปก็คือในส่วนของสลัดน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไร
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีมะนาวแล้วก็
แต่ว่าลูกใหญ่นะมะนาว
อ่าแล้วก็อ่าเราจะทำเป็นกิ่งพันธุ์ขยายพันธุ์
อืม
กิ่งตอนตอนไว้แล้วก็
ครับ
ขายต้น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 กิ่งพันธุ์ด้วยค่ะค่ะ
อืมครับผมแล้วเราดูแลยากไหมครับมะนาวเนี่ยฮะ
ไม่ค่ะเพราะเพราะว่า
ปลูกทิ้งไว้เลย
เอ่อปลูกปลูกทิ้งแต่ว่าอาศัยว่าที่บ้านคือใช้ปุ๋ยน้ำหมัก
อ๋อ
ราดมันตลอด
ครับ
อ่า
ก็คือพอมันเป็นเกษตรผสมผสานเนี่ยเราใส่ปุ๋ยสละแต่มะนาวก็ได้ไปด้วย <chuckles> พื้นที่เดียวกันครับผมเอ่อฝั่งไหนต่อครับพี่
ได้หมดเพราะมันอยู่ในพื้นที่เดียวกันใช่ค่ะใช่ค่ะ จะไปด้านหลังไหมคะ
อ่าด้านหลังได้ครับ
อ่า
โอ้เนื้อที่กว้างนะครับมีข้างหลังด้วยข้างหลังจะเป็นอะไรครับส่วนใหญ่
อ่า เออก็ก็จะคล้ายๆกันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเหมือนน้ำขังแถวนี้ก็จะปลูกใส่เข่ง
อืม
ปลูกใส่เข่งเพื่อว่าหนึ่งกันน้ำสองก็คืออ่า
ครับ
คนที่เข้ามาดูงานในแปลงเนี่ยเขาเห็นบางทีออกลูกเลยนะเขาก็ซื้อยกเข่งใช่ค่ะ
อ่าซื้อเลย ซื้อยกเข่งเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่า นี่นี่ก็เหมือนกันเป็นพวกผักกระถางนี่ก็คือ
ผักกระถาง
สามารถจำหน่ายไปยกกระถางได้เลย
ว้าว
อ่าเพราะบางคนต้องการไปเป็นผักสวนครัวที่เก็บกินได้เลยก็จะซื้อยกไปเลย
ชอบจัง ก่อนหน้านี้พี่ออนนั้นมีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่า ความชอบ <laughs> ความชอบส่วนตัวชอบอยู่แล้วเพราะว่าพี่อันคือจบปริญญาตรีมาด้านการบริหาร
ครับ อืม
อ่าด้านการบริหารแล้วทีนี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่ห้าปี
ครับ อืม
ห้าปีแล้วก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นกุ๊ก
ครับ
อ่าเคยเป็นเป็นเชฟที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่หก้เดือนแล้วก็กลับมาเปิดร้านอาหารในไทย
เชฟมีเป็นเป็นกุ๊กอ่า โอ ครับ อืม
แล้วก็มาจบด้วยการต้องกลับมาอยู่บ้านก็เลยมองว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ว่าพ่อแม่เลี้ยงดูเรามา
ครับ ครับ
อ่าส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีเราก็เลยมีความว่าจริงๆอาชีพนี้คือเป็นอาชีพที่ยั่งยืนเลยแหละแล้วเรามีพื้นที่อยู่แล้ว
อืม ครับ
ก็มาปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณบ้านในสามไร่เนี่ย
อืม
ให้เป็นใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดจากที่ว่าเดิมมันเป็นพื้นที่ที่ว่ามีหญ้าขึ้นรกร้าง
ครับผม อืม
ก็ก็ก็ปรับใช้ก็ เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วงช่วงโควิดเองเห็นว่าพี่ออนเองก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้กระทบอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าปิดหมู่บ้านนี้พี่สามารถดูแลครัวเรือนของพี่ดูแลคนในชุมชนได้ส่วนหนึ่งก็คือ
ครับ อืม
เพราะว่าจะมีครบขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมะเขือก็คือจะมีคร้บ
ครับ โอ
แล้วก็ในส่วนของปลาบ่อปลา
บ่อปลาก็มีนี่ครับ
อ่าซึ่งเลี้ยงปลาไว้เลี้ยงปลานิลไว้
ครับ
ค่ะ เพื่อเป็นอาหาร
อืม
อ่า
นี่เป็นบ่อปลานิลจิตรลดา
ใช่ค่ะอ่า
โอ้มะเขือยาวเลย
<laughs>
สวนยาวเลย
อันนี้ อันนี้ก็คือจะสามารถเก็บได้ทุกวัน
ทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามะเขือรวมๆแล้วในแปลงตอนนี้มีประมาณ สี่ร้อย ต้น
สี่ร้อยต้น
ค่ะแทรกทุกพื้นที่ที่มันพอจะมีแดดได้อะค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าในแปลงเนี่ยก็คือตอนนี้มันมีไม้ผลอยู่ด้วย
อืม
ค่ะ
เห็นว่ารายได้ของเรานะครับ จากก่อนหน้านี้ก็คือสามสี่ร้อยต่อวัน
ใช่ ใช่
ตอนนี้เป็นเป็นเป็นอะไรนะฮะ
อ่าก็จะเปลี่ยนจากตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท
ทำไมทำไมถึงมีเพิ่มขึ้นขนาดนั้น เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนั้นฮะ
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเราทำยางสวนยางอย่างเดียว
อ๋อ
สวนยางอย่างเดียวเราจะได้แต่ค่ายาง
ครับครับครับ
ค่ายางแล้วก็พอหน้าฝนฝนตกเราตัดไม่ได้แต่ถามว่าการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นี้เราสามารถมีรายได้ทุกวันฝนตกก็เรามีผักให้เก็บได้ค่ะค่ะ
อืม อืม อ่าครับผม ให้พี่ออนฝากนิดนึงถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่อยากจะเริ่มต้นทำเกษตร แต่เอ๊ยยังยังไม่ได้เปิดใจยอมรับว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงดีอะไรอย่างนี้ครับควรที่จะทำยังไง
จริงๆการเกษตรเป็นอาชีพดั้งเดิมอาชีพของคนไทยนะ
อืม
อ่าอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดเป็นเม็ดเงิน
อืมครับ
อ่าพื้นฐานก็คือเรามีกินในครัวเรือนก่อน
อืม
อ่าค่าใช้จ่ายในการซื้อพริกซื้อมะเขือซื้อขิงข่าตะไคร้ในแต่ละเดือนเราถ้าเราลองทำบัญชีครัวเรือนดูอะเราจะรู้ว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าสิ่งพวกนี้เรามีอยู่รอบบ้านเรามีต้นพริกสักห้าต้นมะเขือสักห้าต้น
อืม ครับ
เออมีขมิ้นที่เราสามารถจะใช้แล้วก็ไปขุดมันขึ้นมาใช้ได้เลย
ครับ
บางทีเราซื้อข่าซื้อข่ามาสิบบาท
อืม
เราใช้ไม่หมดนะเราตั้งให้มันแห้งอ่ะ
ครับผม
ลองเอาข่าตัวนั้นน่ะมาฝังดินไว้วันหนึ่งมันขึ้นเป็นต้นมาเป็นกอมาถามว่าเราสามารถใช้มันไปได้ตลอดขยายพันธุ์มันไปได้ตลอดอ่าตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก่อนพอทำไปปุ๊บมันเหลือเราแบ่งปันเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
อ่าเราให้เขาอีกอย่างเขาตอบแทนกลับมาอีกอย่างเราให้ตะไคร้เขาให้พริกกลับมาอะไรแบบนั้นประมาณนั้นอ่ามันก็เป็นการที่ว่าแลกเปลี่ยนกันเหมือนกลับไปสู่สังคมสมัยก่อนก็ก็หลังจากนั้นพอปุ๊บเราจะมองว่า
อืม ครับ ครับผม
ทำไมเราปลูกแค่นี้
อืม
เรากินในครัวเรือนมันยังเหลือถ้าเราปลูกเพิ่มอีกหน่อย
ครับ
อ่าเราไปทำงานวันนี้สมมติว่าน้องทำงานอำเภอเนาะอ่าทำงานอำเภอ เราถือพริกที่มันเหลือสิ
ครับ
สักห้าถุงเนี่ยไปขายเราก็ได้ค่าน้ำมันรถได้ค่าไปโรงเรียนให้ลูกประมาณนี้
อืม
มองจากจุดเล็กไปก่อนแล้วก็ค่อยขยายใหญ่ขึ้นค่ะ
อา <chuckles> มีความสุขไหมครับที่
ค่ะ <laughs> ก็ได้ได้อยู่กับครอบครัวตื่นเช้าขึ้นมาคือเราได้ทำงานเราไม่ต้องว่าเออรีบอาบน้ำเนาะแล้วแต่งตัวไปตอกบัตรลงเวลากับบริษัทหรือว่ารอว่าไปถึงสำนักงานแล้วไปสายเจ้านายจะด่าไหมอันนี้ก็คือความสุขของพี่การได้ตื่นมาได้เดินกินกาแฟแล้วก็ชมสวนดูความเติบโตของต้นพืชที่เราปลูกไว้
อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันก็มีความสุขและด้วยเรื่องของสุขภาพ คือเราได้อากาศดีเพราะในแปลงของเราเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมี
ครับ
ก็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 สุขภาพพี่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนที่อยู่ในเมืองก็คือตัวเองจะเป็นภูมิแพ้ตลอดเลยค่ะ
อืม
ทางหน่วยงานของภาครัฐนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับก็ มีความภูมิใจนะที่ทำให้เกษตรกรสามารถ มีอาชีพที่มั่นคงขึ้นมีรายได้ที่มั่นคงนะครับตลอดจนการลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับมาให้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ ทำให้เกษตรกรนี่มีความมั่นคงนะครับในการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการที่ว่าได้ ได้แบ่งปันนะนะนะครับเกษตรกรได้แบ่งปันนะครับแบ่งปันความรู้ แล้วก็มีการเชื่อมโยงเครือข่าย ทำให้ ในสมาชิกเครือข่ายของชุมชนนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำรูปแบบนะครับของจุดแปลงต้นแบบนี้ไปขยายผลนะครับใน ในสมาชิกนะครับทำให้ มีรายได้อะไรมีความมั่นคงทางอาชีพเพิ่มขึ้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตรงนี้
ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่งคั่งทางอาชีพ เกษตรผสมผสานคืออีกหนึ่งแนวทางในการประกอบอาชีพ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน พร้อมกับยึดหลักความพอเพียง เกษตรไม่ยากอย่างที่คิด ทั้งนี้หากสนใจอยากศึกษาการทำเกษตรแบบผสมผสาน เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่แปลงต้นแบบทางด้านการเกษตรผสมผสาน ติดต่อคุณอ่อน บ้านสวนเกษตรอินทรีย์ โทร ศูนย์ แปด หก สอง เก้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับของพี่ออนนะครับซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่บ้านคลองปอมตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายอื่นๆนะครับได้เข้ามาดูนะครับแล้วก็ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่สดชื่นแบบนี้และนำความรู้ดีๆเหล่านี้ครับไปปรับใช้กับเกษตรกรกับการทำการเกษตรของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับส่วนครั้งต่อไปครับรายการรอบภูมิภาคจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในรายการครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ